อุ๊ต๊ะ เพจดังเปิดเรื่องรักเจ้านายสาวนอกวงการด้านชาวเน็ตร้องอ้าวกันทั้งประเทศเล่นเอาแฟนๆชาวเน็ตแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าอ้าว เอ้า เฮ้ย คดีพลิก หลังล่าสุดเพจดังใต้เตียงดาราเปิดเรื่องพาเผือกกระตุกเรื่องใหม่กับความสัมพันธ์ของลูกชายคนโตพ่อเจเจตรินและแม่ปิ่นเกตมณีหนุ่มเจ้านายจินเจตที่ตลอดปีสองปีมานี้มีข่าวกุ๊กกิ๊กวัยหวานกับนางเอกสาวดาวรุ่งมาตลอดแต่แล้วดูเหมือนที่หลายๆคนคิดจะผิดคาดเพราะเพจดังไปเจอทั้งภาพและคอมเมนต์ของหนุ่มเจ้านายที่แสดงออกชัดเจนกับสาวสวยนอกวงการนางหนึ่งแล้วสงานโดยเพจใต้เตียงดารารวมภาพน่าสงสัยและแคปชั่นว่ากลิ่นความรักผลิบานมาจาก ไอ จี ของหนุ่มเจ้านายกับคุณความรักของเขาผลัดกันลงสตอรี่กันและกันมุงมิงน่ารักมีไปเป็น love you อีกเอาเลยค่ะหนุ่มเจ้านายทำป้าอกหักให้เต็มที่นิวยอร์กอากาศหนาวแต่อุ่นใจนะคะฮ่าฮ่าแฮชแท็กใต้ love you แฮชแท็กใต้ความมุงมิงแฮชแท็กใต้ sweet in New York แฮชแท็กใต้เต็มที่เลยลูกเล่นเอาคอมเมนต์ชาวเน็ตถามกันสิ่งแซ่อ้าวแล้วนุ้งนางเอกล่ะไปไหนอะไรยังไงไม่รู้เอาเป็นว่ารอฟังเจ้าตัวเขาเคลียร์กันอีกทีดีกว่าเนอะ